คุณกำลังฟังสถานีวิทยุคลื่นมหาชนคนท้องถิ่น เอฟ เอ็ม เก้าสิบสองจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ ออกอากาศจากบ้านเลขที่ หกสิบเอ็ด หมู่ ห้า บ้านหัวช้าง ตำบลสำโรงพลัน อำเภอไพรบึง จังหวัดศรีสะเกษ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม ห้า เก้า เจ็ด สอง แปด แปด บริหารงานโดยห้างหุ้นส่วนทัชพลเรดิโอ จำกัด เอฟ เอ็ม เก้าสิบสองจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ คลื่นมหาชน คนท้องถิ่น คลื่นแห่งข่าวสารสาระความบันเทิง สร้างสรรค์สังคม
เปิดแล้ว เปิดแล้ว ศูนย์จำหน่ายผลิตภัณฑ์ในเครือของบุญมาพันดวง จำหน่ายผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร น้ำสาหร่ายแดงทริปเปิลดีพรีเมียมกล่องสีเขียว ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร เอ็ม ทู ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารบำรุงสายตา บี ไอ Star ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร วี วัน Herb สบู่สมุนไพรเยื่อไผ่ชิงหลิง อะมิโนโปรตีนพืช ฟาสโก ฉลากสีทอง ศูนย์จำหน่ายประจำอำเภอกันทรลักษ์ตั้งอยู่เยื้องกับสำนักงานขนส่งอำเภอกันทรลักษ์ติดกับค่ายลูกเสืออำเภอกันทรลักษ์ถนนสายกันทรลักษ์ไปศรีสะเกษสาขาอำเภอไพรบึงตั้งอยู่ใกล้สี่แยกหัวช้างตรงข้ามซีแพคอำเภอไพรบึงจังหวัดศรีสะเกษสาขาอำเภอขุขันธ์ตั้งอยู่ที่แยกธนาคารธกสอำเภอขุขันธ์ปากซอยฝั่งตรงข้ามธนาคารธกสอำเภอขุขันธ์จังหวัดศรีสะเกษบริหารงานโดยบ่าวบุญหลายโทรศัพท์ ศูนย์ แปด ห้า สาม ห้า หก เก้า เจ็ด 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 ย้ำ ศูนย์ แปด ห้า สาม ห้า หก เก้า เจ็ด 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 สินค้าดีมีคุณภาพจากบุญมาพันดวงไม่ต้องห่วงเชื่อถือได้
ขณะนี้คุณกำลังให้เกียรติติดตามรับฟังคลื่นมหาชนคนท้องถิ่น เก้าสิบสองจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ สื่อกลางข้อมูลข่าวดีๆประเพณีวัฒนธรรมเพื่อชุมชน